อนนี้เจ็ดโมงครึ่งแดดเริ่มจ้าขึ้น หมอกฟุ้งเลยตอนนี้
กาแฟครับ
เช้าๆก็มาทานอาหารเช้าที่นี่นะครับ สามคนโอเค <laughs> วันนี้โชคดีนะครับตัวผู้เฒ่าพาเที่ยวมาพักที่รุ่งอรุณรีสอร์ทเขาค้อมีทะเลหมอกให้ชม เป็นความฝันของตัวผู้เฒ่าพาเที่ยว อยากจะเจอทะเลหมอกวันนี้สำเร็จแล้วครับ แต่ที่ล็อบบี้วันนี้เราจะทานข้าวต้มกัน แล้วก็มีกาแฟด้วย ทานข้าวเช้าด้วยกันนะครับ ตัวผู้เฒ่ามาพักได้ถูกที่จริงๆครับ วันนี้ ที่รุ่งอรุณรีสอร์ทเขาค้อตื่นเช้าขึ้นมาก็มาอรุณสวัสดิ์กับพระอาทิตย์เช้าๆแล้วก็ทะเลหมอกสวยๆเยี่ยมจริงๆครับ นักท่องเที่ยวท่านผู้ชม ที่มาเที่ยวเขาค้อนะครับ แวะมาพักที่นี่ รุ่งอรุณรีสอร์ทเขาค้อบรรยากาศดีมากครับ อาหารเช้ามาแล้ว
ข้าวต้มค่ะ
ข้าวต้มของน้องไม่มีผัก
หกนะลูก
ครับผม
อุ้ยชน
กินผักเด็ก เด็กไม่ชอบผัก
พอเติมได้นะครับ
ได้นะเครื่องปรุงอยู่นี่นะคะแม็กกี้พริกไทย
ช่วงปีใหม่เป็นไงครับจองเต็มหรือยัง
วางแค่หลังใหญ่อะค่ะสามสิบเอ็ดหลังเล็กๆอะเต็มหมดแล้ว
มันก่อนเพื่อนไงพอแวะลงมาก็มาเจอเลย เจอแล้วก็ต้องแวะก่อน <laughs> เพราะว่าไม่ได้จอง ถ้าเข้าไปลึกก็เข้าไปอีกก็เต็มเลยใช่ไหมครับหมายว่ามีรีสอร์ทเต็มไปหมดเลย
มีมีรีสอร์ทเยอะเยอะเลย คนละเล็กคนละน้อย สี่หลังห้าหลังสองหลังแล้วก็ทำรีสอร์ทกัน
ครับครับ ครับผมขอทราบนิดหนึ่งว่าเบื้องต้นก่อนที่จะมาได้ที่ตรงนี้ทำยังไงครับ
มาเที่ยวเนี่ย
ไม่ใช่คนที่นี่
ไม่ใช่คนที่นี่ครับ
เจอแล้วทำยังไงถึงถึงได้
เจอแล้วก็ชอบแล้วก็สั่งคนที่นี่ว่ามีญาติอยู่นี้ก็บอกว่าถ้าใครจะขายที่แถวนี้ก็บอกด้วย
อืม
เอาตรงนี้นะ
เออเขาซื้อขายกันยังไงตอนนั้น
วิวดี ตอนนั้นมันไร่ละแปดหมื่นนะ
ได้ไปกี่ไร่ครับตรงนี้
ได้มาหกไร่สามงาน
โอ้โชคดีจังเลยครับ คือดักได้ก่อนใครเลยขาจรอย่างเงี้ย <laughs> กี่ปีแล้วครับมาอยู่
สิบเจ็ดปีแล้ว
โอ้ครับครับครับตอนนั้นน่าจะยังไม่เยอะขนาดนี้
โอ้โหป่านะ มันน่าอยู่แล้วครับ
ป่าเลย ครับครับ
ไม่มีใครมาอยู่เมียก็ไม่มา
โอ้โห
เออผมก็อยู่คนเดียวเนี่ยน่ากลัวออกที่แรกอะ ชวนใครมีใครมาเลยน้องๆก็ไม่มา
อืมเป็น
กลัว
ขออนุญาตเป็นคนที่ไหนครับ
คนฉะเชิงเทรา น่ากลัวนะทั้งคนทั้งผีที่เนี่ย ทหารมันตายไปสิบตรงเนี้ย
<laughs> แล้ว อืม
เออที่ที่สู้กันยึดจะยึดฐานปืนเนี่ย
ครับ
เออพวกผกจะยึดทางนู้นยิงลงมา แล้วก็ตายในรางเนี่ยไปสิบเลย โดนปืนใหญ่ยิงลงมา มันมันมีลำรางอยู่เนี่ย
อืม
หมอบเป็นลำรางก็ยิงลงลำรางพอดี ที่ผมมาอยู่มีสามหลังนะมีนู่นหลังหนึ่งแล้วก็อันนี้หลัง นอกนั้นไม่มีเลย ไม่อยู่อ่ะ อยู่นี้แถบนี้เขาซื้อขายกันไร่สามล้านนะ ยังไม่มีโฉนดไม่มีอะไรนะ ปากเปล่านี่แหละ
ปากเปล่าก็นี่แหละ
เนี่ยสามล้านอะไรก็สามล้านก็ขาย
เออสมัยที่ตัวเองมาทำนี่มีมีมีใบไหม
ไม่มีอะไรนะ
ก็ไม่มีอะไรเท่าทุกวันนี้
มีมีแต่คดี ใบเลยมีมีแต่ใบคดี
ครับเออ
ยื่นขอที่ราชพัสดุทั้งหมดเลย
เออมีโรงเรือนก็ท้องถิ่นเขามาเก็บเอา
ท้องถิ่น
อร่อยครับกินข้าวอิ่มแล้วเราก็จะเดินทางต่อไปครับเป้าหมายของเราคือจังหวัดสุโขทัยครับวันนี้ครับ เพื่อที่จะไปชมลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ